ปีศาจจีบเหลี่ยมนะครับบอกว่าเจ้าต้าเตะพื้นพื้นเตะพื้นพื้นเจ้าต้าเสือว่าเจ้าแซกเปิดหัวหนึ่งทีครับโยกขึ้นไปครับเขียวครับสวยงามครับเจ้าแซกโซโฟนครับ
แซกโซโฟนแซกมีออกนอกบ้าน
ช่วงนี้เจ้าแซกบาดเจ็บ
อะไรจะไปให้แซมศรีนครินทร์แก้ ผมจะไปเล่นแซมวันไหนแก้มาด้วย ผมจะลางาน
ทักเจ้าแซมไปแล้วเจ้าแซมไม่สู้
แล้วอ๋อ
เจ้าแซมไม่สู้
แพ้สองแมตช์แล้ว
ทุกสนามบอกมาเลยว่าไปแก้ให้ทุกสนามบอกมาเลยเจ้าแซมจะเตะสนามไหน
แซมแซมแพ้สองแมตช์
เจ้าแซมจะเตะสนามไหนบอกเลยครับบอกได้เลยบอกได้เลย เจ้าแซมจะไปเตะสนามไหนบอกเลย
จะตามไป
ไม่ใช่คือคือไปไป
ให้แก้ให้
ไปแก้ให้ ขอราคา
ขอ
เอาจริงจริง
โอเคโอเคเพราะว่าสายสามเงินเยอะโอเค
ไม่ใช่คือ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 เจ้าแซมขอแก้ ทักเจ้าแซมไปแล้วลูกพี่เจ้าแซมบอกว่าจะให้ไปแก้ที่ที่ที่นู่น สายสามเตรียมพร้อมแล้วแต่ว่า
เจ้าแซมไม่พร้อม
ไม่ไม่สู้ ไม่ใช่ไม่พร้อมไม่สู้
โอเคโอเคขอบคุณครับ
เจ้าแซมไม่สู้
ทักทายเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมทางเพจตะกร้อไฟเตอร์แล้วก็ทางช่อง YouTube ตะกร้อไฟเตอร์นะครับมาดูตะกร้อเดี่ยวนะครับฝั่งที่หันหลังนะครับ น้องต๊ะนางรองนะครับเดี่ยวกับทางด้านน้องแซกสายสามนะครับ เสิร์ฟไปข้ามฟรีสไตล์นะครับเกมสิบสองแต้มไม่มีดิวชิงเงินรางวัลอยู่ที่ หกพัน บาทนะครับ ตอนนี้อยู่ในช่วงต้นเกมนะครับ ฝั่งทางด้านน้องตะนี่นำอยู่นะครับ
นะครับดูเหลี่ยมนี้นะครับว่าเจ้าปีศาจ
เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับแชร์อย่าไปให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ แต่
เสิร์ฟไปเจ้าแซกจับ
จังหวะนี้นะฮะไหลเข้ามากระโดดปาดหน้าเน็ตเรียบร้อยนะครับ ลูกทำทั้งสองฝั่งนะครับก็กระโดดเตะเต็มรอบด้วยกันทั้งคู่นะครับเตะหนักเตะแรงนะครับน้องตะนี่ก็ เตะระเบิดเหมือนกันนะครับน้องแซกนี่ก็เตะดีนะครับ แต่ว่าความเป็นมืออาชีพนี่น้องแซกจะ
เสิร์ฟแตะยอด
ค่อนข้างจะเดี่ยวบ่อยกว่าทางด้านน้องตะนะครับน้องตะนี่ส่วนมากจะเตะคู่นะครับมาดูนะตะกร้อทางด้านน้องตะออกนอกบ้านตัวเองนะครับจะเป็นยังไงนะครับจังหวะความนิ่งนะครับ
ไม่มีอะไรนะครับ
ปกตินี้น้องตะนี่จะเป็นเวทรับแขกให้อยู่สนามพุทธบูชาสามสิบเก้านะครับวันนี้มาเตะสนามกลางนะครับสนามเพชรเกษมหกสิบแปดนะครับ
กับเจ้า
ตอนนี้ขึ้นนำอยู่สองต่อศูนย์นะครับนี่นะจังหวะลากเข้ามานาเนเน่ก็เตะหายนะครับ
ไม่มีอะไร
ขึ้นเต็มรอบด้วยกันนะครับ
เจ้าโด้เนี่ยกินกินเสียทุยสามสองไปแล้วนะครับ
สวัสดีครับไอซิดนะครับสวัสดีนะครับทางด้านของพี่เทียนไขนะครับ เข้ามารับชมทางเพจตะกร้อไฟเตอร์แล้วก็ทักทายเข้ามานะครับ
แกบอกว่าชอบแนว ชอบช่าง
เก่งแพ้บุรีรัมย์แปดต่อสิบสามนะครับป๋ายาวแจ้งมานะครับน่าจะจบไปแล้วนะครับ พิชิตมีเมียกี่คนครับโอ้นะฮะถ้าถามว่ามีเท่าไหร่ก็ถ้านับรวมคนปัจจุบันก็น่าจะเป็นคนที่สี่นะครับ อืมจังหวะนี้กระโดดข้ามเขียวหลอกที่จะตินะครับ
โอ้ย
ปาดหน้าเท้าไปนะครับยัดตัวทางด้านน้องแซกเลยนะครับ
ปีศาจบอกว่าเจ้าต้าไม่มีอะไรนะดูดีๆนะ
แต้มสองต่อศูนย์นะครับน้องตะเสิร์ฟไหลหน้าซ้ายมีเป๋นะครับไหลเข้ามาลูกห่างปาดยาวมาติดเกี่ยวน้องตะนะครับลากเข้าไปจ่อหน้าเน็ตอย่างนี้ได้แค่มองนะครับหันข้างให้แล้วนะครับ ได้แต้มอีกหนึ่งแต้มนะครับ
เจ้าตาเล่นนะครับ
เป็นสามต่อศูนย์แล้วนะครับ
ดูเจ้าตาไม่มีอะไรนะครับ
เป็นวัยรุ่นด้วยกันทั้งสองฝั่งนะครับ ตะกร้อเวทน้องตานี่ก็พัฒนาฝีมือขึ้นมาเยอะเลยนะครับ
ใครโทรมาอย่าโทรมาตอนนี้นะครับใครโทรมาตอนนี้ผมบล็อกเลยนะ
เป็นเด็กปั้นของ ทางด้านจ่าเชียนนะครับพุทธมน
เขียวครับเรียบร้อยดีครับ
ทางด้านพุทธบูชา
บล็อกเขาทำไมเขา
สามเก้านะครับ
อะไรให้บล็อกอีกผมได้ยินแต่ว่าบล็อกบล็อกบล็อก ไม่ใช่เทียบโยน
อ่าปีศาจนะครับปีศาจบอกว่าเจ้าต้าไม่มีอะไรผมให้ดูนะครับว่าเจ้าต้ามี
เปลี่ยนเป็นฝั่งทางด้านน้องแซกได้เสิร์ฟนะครับ
ศูนย์ต่อสามครับ
แต้ม ศูนย์ต่อสามไล่หน้าซ้ายน้องตะรับไหลเข้าไปจอหน้านี่โอ้โหเตะหายนะครับ ทางด้านน้องแซกนี่ก็นะครับฟอร์มล่าสุดนะครับ เอาชนะเหนือทางด้านแซมศรีนครินทร์หกสี่มาได้นะครับ ทางด้านน้องตะนี่ก็ขออยากปะทะด้วยนะครับ
เอ็นดีครับโฟทู
ศูนย์ต่อสามเสิร์ฟจังหวะนี้ตะก็ ลงนะครับได้อีกหนึ่งแต้มนะเสิร์ฟเอสนะครับ เป็นสี่ต่อศูนย์แล้วนะครับ
เพชรบู
จังหวะนี้ยังไงนะกรรมการขานลงนะครับเตะทางด้านนักกีฬาบอกว่าออกนะครับ ยังไงนะครับเดี๋ยวดูก่อนนะครับ ออกนะครับ เปลี่ยนคำตัดสินเป็นลูกออกนะครับ
ศูนย์สามครับ
แต้มศูนย์ต่อสามอยู่นะครับ
เสิร์ฟอัดขวาเข้าไปโอ้โห
แซกเสิร์ฟมาหน้าขวาตะไหลเข้าไปจอหน้านี่อย่างนี้ไม่เหลือนะครับ เตะหนักอย่างนี้หมดสิทธิ์เกี่ยวนะครับ ไม่มีบล็อกนะครับ
ทักทายพี่สินครับผม
ชิงเท่าไหร่ครับแอดชิงอยู่ที่ หกพัน บาทนะครับ
ไอปีศาจบอกว่า เจ้าตาไม่มีอะไรนะครับ
แอดถอนยังยังนะฮะ
โอ้โหเสือเข้าโอ้โหเข้า
เสกสรรเตะยังครับ เสกสรรไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่าเตะหรือยังเพราะว่าอยู่คนละสนามนะครับสนามนี้เป็นเพชรสนามเพชรเกษมหกสิบแปดนะครับ ส่วนทางด้านเสกสรรนี่เตะอยู่ที่ขอนแก่นนะครับ
ฝั่งนี้เล่นดี เล่นดีอยู่ครับ เอาถ้าเล่นไม่ดีเหมือนปีเหมือนที่บุญหลายเขา
เสก อะไรห้องเมียหลวงชัดเจนครับพี่ทิศนะโอ้นะครับผมไม่ได้ดูลูกนะลูกมากระแทกขากล้องพอดีนะครับ ใครเป็นกรรมการครับ กรรมการก็เป็นโจห้าวนะครับโจห้าวเพชรเกษมนะครับ
วันนี้บัง
เสิร์ฟตัดหยอดหน้าซ้ายตักหลังเท้าขึ้นอยู่ ยกเข้ามานะครับเตะดีนะครับ
ฝั่งนี้เล่นดีอยู่พี่พี่ยาวปาดนรกนะครับ
แต้มศูนย์ต่อสามนะครับตัดหน้าขวามีหลุดเหมือนกันนะสำหรับทางด้านของน้องตะนะครับไข่แตกแล้วนะครับ ขยับมาเป็นหนึ่งต่อสามแต้มนะครับ ดูกันไปยาวๆนะช่วงต้นเกมนี้ทางด้านของน้องแซกนี่นะครับ
แอดมินไก่แจ้
ยังจับเกมเสิร์ฟของน้องตะไม่ได้นะครับหลุดไปสามเม็ดรวดเลยนะแตกข้างซ้ายก็แตกข้างขวาก็หลุดนะครับ ตอนนี้เริ่มจะ เดาทางถูกแล้วนะเสิร์ฟมาจังหวะนี้ออกข้างไปนะครับ
ขวามือผมจะเป็นแอดมินไก่แจ้
ขยับตัวไม่ทันแล้วนะสำหรับน้องตะนะครับ
เสียห้าสิบเก้าบาทนะครับ
แต้มสามต่อหนึ่งนะครับน้องตะ
เสียห้าสิบเก้าบาทได้เพชร
เสิร์ฟไล่หน้าซ้ายหลุดนะครับได้อีกหนึ่งแต้มนะครับ
ไก่แจ้ครับ
เป็นสี่ต่อหนึ่งนะครับ
อันนี้ไม่เสียตังค์ครับไม่เสียตังค์ครับ
ไม่ต้องเสีย
โจห้าวเป็นกรรมการเจ้าหน้าที่ดูกล้องเหนื่อยฮ่า
มาดูด้วย
ก็โจห้าวนะครับ
จ้างคนดูให้เข้ามาดู
เพชรบราซิล
เปลี่ยนคำตัดสินได้นะครับเอาที่ตามกล้องเห็นนะครับ
ฝั่งขวามือผม นะครับนี่เจ้าชิดนะแอดมินชิด
กรอกล้องได้นะครับ
เนี่ยเนี่ย
นะ โอ้นะ
ประมาณ
แซกไหลมา ลูกนี้ เกี่ยวได้ตีหัวยาวไป
โอ้ออกครับ
โอ้โหนะฮะ
มีแอดมินประมาณสี่สิบหก
ตีหัว
สี่สิบหก
ตะกร้อจังหวะนี้ตีหัวออกไปเองนะครับ น่าเสียดายโอกาสที่จะทำแต้มของทางด้านน้องตะนะครับ
ซ้ายมือผมจะเป็นกองเชียร์ป๋าเตี้ยนะ
เพจนี้ไม่เสียตังค์ครับใช่นะไม่เสียตังค์นะดูฟรีๆเลยนะครับ
ซ้ายมือผม
เตะโอ้พลิกเน็ตลงนะน้องตะนะครับ
ขนเสบียงอาหาร
ตอนนี้กำลังห้าวนะครับทางด้านน้องตะนะครับ
ทีมงานป๋าเตี้ย
ก็มีนะครับคู่ซ้อมเยอะแยะนะครับสำหรับพุทธบูชาสามเก้านะครับ
ไปทุกสนามครับเนี่ยไปทุกสนาม
ถือว่ามีความแข็งแกร่งขึ้นมาเยอะเลยนะครับน้อง
ดูครับเนี่ยเสบียงพร้อมเสบียงพร้อม
ตะนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาให้ไลฟ์สดตะกร้อนะโอทู
แต้มสี่ต่อหนึ่งนะครับ
ไลฟ์สดตะกร้อคุณจะไปไลฟ์สดอะไรลูกสาวป๋า
ก็แต่ก็ไม่มันครับแต่ก็ไม่มัน
เสิร์ฟไล่เส้นไปออกนะครับ
แต่ก็ไม่มันเนี่ย
หาเหลี่ยมตีนะฮะ
เตี้ยนะครับเสบียงพร้อมเลยผมให้ดู
สวัสดีน้องเบียร์ด้วยนะครับเข้ามารับชมนะครับ
มีทั้ง อาหาร
จังหวะนี้เสิร์ฟไม่ข้ามอีกแล้วนะครับน้องแซกนะครับ ยังจูนลูกเสิร์ฟของตัวเองไม่ได้นะครับ จังหวะขาดขาดเกินเกินเยอะเลยนะครับ
ทักทายน้องเทพพรปัตตนัยนะครับ
แต้มสี่ต่อหนึ่ง ตะนะครับเสิร์ฟไล่เส้นไปออกหลังนะครับ
อ้าวผมให้ดูเนี่ยไอ้คนกินทีมงานผมนะครับเนี่ย
โอ้
เนี่ย ไอ้แจ้เพชรเกษม
เขาให้ดูตะกร้อเขาไม่ได้
ผมไม่ถ่ายแต่ก็กินทีมงานผมไปประมาณสามหมื่นนะครับ
โอ้นะ โปสนามสายสามนะครับ
ดูครับเนี่ยกินทีมงานผมไปสามหมื่น
มาไล่ตะกร้อนะไปไล่ทางท่านผู้ชมนะฮะ ทางด้านของนักกีฬาเตะอยู่ในสนาม ของตัวเองนะไม่ไม่ไล่นะครับไปไล่ทางท่านผู้ชมนะ โปรทูนนะ เดี๋ยวให้ดูนี่นะ
นักกีฬา
ดูนะไปไล่ <laughs> ทีมงานตัวเองเตะไม่สนใจนะครับไล่ท่านผู้ชมอย่างเดียวโอ้จังหวะนี้หลุดอีกแล้วนะทางด้านของ
กำลังใจทีมตัว
น้องแซกนะครับ ได้อีกหนึ่งแต้มนะครับ
ทีมงานสายสาม
เพจปิด ก็ไม่เสียครับพรุ่งนี้เขาจะโอนคืน
ผมหมุนกล้องไปมาอาจจะตาลายนิดนึง
ไม่รับเข้ากลุ่มหลายคนนะ
ตอนนี้อยู่ แต้ม
แต้มห้าตัวหนึ่งนะครับเสิร์ฟไล่หน้าสายแซกไหลเข้ามาเต็มรอบนะครับไม่เหลือนะครับ วันนี้ถือว่ามาดีเลยนะสำหรับทางด้านของน้องตะ
ให้ไล่มาทั้งนี้ป่ะครับ
ลงไปนี่นะเสือฝั่งทางน้องแซกนี่เป็นต่อเลยนะเพราะว่า
ทีมงานของป๋าเตี้ยนะครับเสบียงอาหารพร้อมนะครับ
เคยเอาชนะ นักเตะ ดีๆดังๆนี่มาหลายคนเลยนะครับ
คือสายสามลงตามอยู่ประมาณสามแต้ม
มาเยือนสนามกลางด้วยนะครับทางด้านน้องตะนี่ยังไม่เคยออกนอกสนามมาสนามอื่นนะครับ เป็นการเปิดตัวสนามเพชรเกษมวันนี้นะครับ นำอยู่นะครับแต้มหนึ่งต่อห้าไหลมาน้องตะ ยกเข้าไปหันหลังให้แล้วเอ้าเกี่ยวได้นะจังหวะนี้น้องแซกทำได้ไหม โอ้โหนะยังอยู่นะสามดาบสอง กระโดดปาดหายนะครับต้องซ้ำถึงสองครั้งเลยนะครับ
ปีศาจบอกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับเจ้าต้าครับ
เทพยอบอกไม่ให้เล่นแซก ตะสู้ไม่ได้
เจ้าต้าบอกปีศาจบอกเจ้าต้าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเจ้าต้าครับ
ทำไมเขาไม่ แปลกินกันบ้างไม่มีเหรอ
ปีศาจ
ฮะ
แบบนี้เวทนี้ไม่มีแปลกินกันนะ
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เบนนี้เขาแปลกินกันไม่ได้โดนลงโทษ แต้มห้าต่อหนึ่งนะครับ
โปทูนจีเบียร์มาให้ห้าเหลี่ยมปีศาจซื้อเนื้อมาให้สี่สิบ
ตะนางรองได้เสิร์ฟนะครับ เสิร์ฟ
ทำมาสุดยอด
บาทนะครับ
ไล่เส้นหน้าขวา ยกไหลเข้ามาลูกนี้ล้นตามเวอร์ไม่ถึงเอ้า ฟาวนะครับเวอร์มานะครับยันหำเลยนะฮะยันไข่นะครับโอ้ขออภัยด้วยนะครับพูดไม่สุภาพนะครับ กระโดดเวอร์มาเนี่ยถอนขาไม่ทันนะครับ
แข็งโปรทุนขาย
ไปโดนตาข่ายฝั่งทางด้านน้องตานี่นำไปหกต่อหนึ่งนะครับหกแต้มเปลี่ยนฝั่งนะครับ
เดี๋ยวจะให้เสียป้อมยาค่อยแข็งขายให้เราครับ ชวนค่ายเพชรเกษมไปเยือนสายสาม แล้วแต่เขาสิไปว่าไปรถป่าสายสาม เสียเงินบ่ครับผมทักทายน้องเต้ซัมติงครับผมน้องเต้ครับทักทายน้องเต้ครับ
แต้มหกต่อหนึ่งนะครับเปลี่ยนไปอยู่ฝั่งโน้นบ้างดูว่าทิศทางนะผมผมต้องลบ
เสียเงินบ่ครับ
กล้องให้เตะยาวๆไปแต่ก็ยังไงนะฮะกรรมการโงกหน้ามองหลังนะฮะเอายังไงนะบอกว่าตาก็ดีนะครับโจโอ้โหนะ ตะกร้อกรรมการนะต้องมองทางด้านท่านผู้ชมด้วยนะ
มอง มองมองมองเพื่อพิจารณาด้วย ซาวเสียงด้วยซาวเสียง
โอ้นะครับกรรมการโจห้าวนะ แต่ว่าสนามนี้เขามีกล้องนะครับ ถ้าข้องใจนะสงสัยนี่สามารถ challenge ได้นะครับดีที่มีกล้องนะครับ
ฝั่งนู้นแต้มนำไปเยอะก็เลยไม่เป็นไร
ฝั่งโน้นก็นะฮะยอมรับคำตัดสินนะครับ
เจ้าเตยทำจริงนะครับผม
แต้มหนึ่งต่อหกนะตัดยอดหน้าซ้ายน้องตะ ยกไหลเข้ามา
ทีมมาโอ้โห
เตะหายนะครับ
ปีศาจนะครับปีปีศาจ
ดูฟรีทุกเพจครับใช่นะครับดูฟรีทุกเพจนะครับ
เจ้าต้าไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ถ้ามีเน็ตนะครับจะสามารถเข้ามาดูฟรีได้นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องเติมเน็ตก่อนนะครับ
มันดีหรือเปล่าเนี่ย สรุปว่ามันดีหรือเปล่า
ถ้าไม่มีเน็ตนี่ดูไม่ได้นะครับเพจ ตะกร้อนะครับ
ปีศาจบอกว่าเจ้าต้าไม่ค่อยดีเท่าไหร่สรุปมันดีหรือไม่ดี
อยู่ขอนแก่นเขาไลฟ์แค่คนเดียวหกแปดไลฟ์เยอะกว่านักกีฬาอีกใช่นะฮะเพราะว่ามีสนามเดียวเอ้าหลุดอีกแล้วนะสำหรับทางด้านของน้องแซกนะครับไล่หน้าซ้ายนะครับ
โอ้เนี่ยมา
ลูกก้ำกึ่งด้วยนะครับถ้าปล่อยนี้ไม่แน่ใจว่าจะออกหรือเปล่านะครับแต่ว่าทางด้านน้องแซกนี่ตัดสินใจที่จะรับแล้วก็แฉลบด้วยนะครับ
นะครับเนี่ยทีมงาน
ได้อีกหนึ่งแต้มนะครับ
ที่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 กินโปรทูนมายืนอยู่ใกล้ๆ
แต้มเจ็ดต่อหนึ่งนะครับ
ใกล้กล้องเลยเนี่ย
เสิร์ฟมาหน้าซ้ายน้องแซกไหลเข้าไปกระโดดถีบหน้าเน็ต
เจ้าบ้านมากินมากินสายสามมายืนคุยอยู่ใกล้ๆเนี่ยดูดิ
นะครับ ผมดูฟรีครับขอนแก่นนะครับบัดดี น้องเนมหัวเปียกด้วยนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ
เนี่ยเอาไหมกล้าเตะไหม
แต้มหนึ่งต่อเจ็ดตัดหยอดหน้าขวาตัดดีนะครับแต่ว่าน้องต้ายังไม่หลุดหันหลังให้เตะหายนะครับ
ไม่ผีนางก็บังกล้องไง
โอ้นะ
เหมือโปรทุนหัวเปียก
ทางด้านน้องตะนี่นะครับ ถือว่านิ่งเลยนะครับออกสนามเกมเยือน
วันนี้มีไลฟ์สดเสียเงินอยู่ประมาณ
วันแรกนะครับ
โอ้ยไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่ตื่นสนามนะครับ
อ่าของเราอ่าเปิด ว่าจะล้อมผ้านะครับว่าจะล้อมผ้า
ผมจะจ้างคนมาดูไลฟ์สดด้วย
แต้มเจ็ดต่อหนึ่งนะครับ
ไม่น่าจะมีคนดูก็เลย
เสิร์ฟมาตรงหัวเปิดจังหวะแรกไม่ดีจังหวะสอง
เขียวครับสวยงาม
กระโดดถีบหน้าเน็ตนะครับ ลูกออกครับผมดูอยู่ก็เป็นลูกก้ำกึ่งนะครับ
สาบานไหม
ไม่สะดุดด้วยนะครับน้องเนมนะครับ แต้มหนึ่งต่อเจ็ดเสิร์ฟเข้าหน้าซ้ายน้องตะ
เข้าซ้ายครับ ยกขวาขึ้นมาครับเขียวหรือเปล่า
ยกเขียวมาติดหลังเท้าอือนะฮะเกี่ยวไม่ขึ้นนะครับ เพราะปาดมาเข้าหน้าซ้ายพอดีนะครับ
แต้มตอนนี้นะครับ confirm นะครับเจ้าต๊ะนางรองนำอยู่เจ็ดต่อหนึ่งนะครับเจ็ดต่อหนึ่งนะครับ
แต้มเจ็ดต่อหนึ่งเสิร์ฟเสิร์ฟดีด้วยนะครับจังหวะนี้ไล่ทันไหมยังทันอยู่ ตีหัวเหลี่ยมนะครับ โอ้ทางด้านท่านผู้ชมนี่หันหลังให้นะครับ
ยอมนะครับแต้มอยู่หนึ่ง
น้องแซกนี่เปิดหลุดไปเยอะนะครับ
เทพโยส่งคลิปมาบอก
ผมใกล้ชิดติดขอบสนาม ครับนะฮะ
จับ
หวัดดีครับพี่ชิดนะหวัดดีทางด้านของน้อง
เรียบร้อยดีครับเจ้าต้าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ
กล้องบัดเดือด้วยนะฮะ
ต้าไม่ค่อยดีเท่าไหร่เทพโอ้ยปีศาจ
มีค่าใช้จ่ายเปล่าครับห้าเก้าเปล่าไม่มีนะครับเข้ามาดูฟรีนะสำหรับเพจตะกร้อไฟเตอร์ของผมนะครับ
ปีศาจบอก
ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะครับ
นะครับ
ขอแค่มีเงินเติมเน็ตเข้ามาก็
เหมือนหนังสมัยเก่านะครับ
รับชมอย่างจุใจเลยนะครับกดติดตามไว้นะเวลาผมไลฟ์สดนี้จะได้เข้ามารับชมด้วยกันนะครับ หรือเข้าไปรับชมย้อนหลังได้ทางช่อง YouTube ตะกร้อไฟเตอร์นะครับผมจะนำคลิปไปลงให้ เพื่อนๆได้รับชมย้อนหลังนะครับแต้มหนึ่งต่อเจ็ด จังหวะนี้
นี่หนึ่งต่อเจ็ดเหมือนหนังสมัยเก่าเลยครับหนังหนึ่งต่อเจ็ดนะครับผมได้ดูหนังหนึ่งต่อเจ็ด
ตะกร้อออกนะครับ กล้องไม่ตรงครับ กล้องไม่ตรงเพราะว่าทางมีแอดมินเยอะเลยนะครับผมต้องขยับมาอยู่หัวมุมนะฮะ โอ้โหหน้าซ้ายหลุดอีกแล้วนะนี่นะแอดมินยืนเรียงคิวเยอะเลยนะทั้งแอดมินไก่แจ้โปโทนะเทพโยโอ้โหนะ <laughs> โป ทางด้านแอดมินนี่เยอะอยู่ฝั่งนู้นก็เป็นแอดมินแฮมนะแล้วก็ทางด้านของ ป๋าเตี้ยพระรามสามนะครับ ก็ต้องหลบๆแบ่งๆกันนะครับ รักใครนะครับชอบแอดมินคนไหนก็เข้าไปรับชมได้นะครับ จังหวะนี้หลุดอีกแล้วนะแซกไปไหนแซกโอ้ นะฮะ วิ่งรอบสนามเลยนะสำหรับน้องแซกนะครับ รับลูกไม่อยู่จริงๆนะครับเจอเกมเสิร์ฟของทางด้านน้องตะนะครับ ต่อไปต้องเก็บเก้าบาทแล้วครับบัดดีครูโอด้วยนะเข้ามารับชมนะแชร์ให้คนตาบอดแล้วครับไม่ต้องแชร์นะคุณเข้ม <laughs> แชร์ให้คนตาบอดนะครับเขาจะดูยังไงออกก็ได้นะครับให้เขาฟังนะครับก็ ยินดีนะครับที่แชร์ให้นะครับ แต่อย่าหูหนวกกับตาบอดด้วยกันนะครับเพราะเขาจะฟังไม่ออกแล้วก็ดูไม่ได้นะครับ
หนึ่งต่อเก้า
แต้มหนึ่งต่อเก้าเสิร์ฟเข้าหน้าซ้ายไม่หลุดเลยนะน้องตะนะครับไหลเข้ามาจ่อๆเตะเรียบร้อยดีนะครับ
แซกชุมแพ
F
ตะบอย
เอฟ ซี ชิดครับป๋าจง ครับ บัดดีป๋าจงนะครับ
นะครับผมอยู่บุรีรัมย์
ที่เข้ามารับชมนะครับ
แต่ก็ไม่เป็นเลยครับ
แต้มเก้า ต่อหนึ่งนะครับแต้มห่างเลยนะครับ โอ้นะทีแรกผมนึกว่าเกมจะคู่ขี้สูสีไปไปมามาในทางนั้นน้องตะนี่นำโด่งนะครับ
เจ้าแซกนี่ผมบอกไว้ก่อนนะครับ
ออกลูกเสิร์ฟดีนะครับหน้าซ้ายหน้าขวาไล่เส้น
ไม่มีม่วงเหมือนเทพโยนะครับ
อย่างเดียวนะครับ
น่าจะแบบมีขา
น้องตะเสิร์ฟดีจังครับใช่นะครับน้องตะนี่เสิร์ฟดีนะครับน้องแซกนี่รับไม่อยู่นะเกมเสิร์ฟนะครับนี่นะครับไปไปมามานี่กดดันตัวเองนะเสิร์ฟก็เสิร์ฟก็เสียนะครับลูกก็เป๋นะครับ ไปกลับเลยนะครับ ฝั่งนี้นะครับ แต้มเก้าต่อหนึ่งตะนะเสิร์ฟไล่เส้นหน้าสายอีกแล้วนะครับ
โยขึ้นไปครับ
ยกลูกห่างนะตีหัวไปอย่างนี้ก็โดนลงโทษนะหันหลังให้น้องตาเต็มรอบแน่นอนเอาโอ้โหนะฮะยังตามน้ำได้นะครับนึกว่าจะหลุดกลับคืนมานะครับ ได้อีกหนึ่งแต้มนะครับ เก่งแพ้กล้องนกครับตาม ที่ผมคาดคะเนจริงๆนะครับผมก็ ว่าทางด้าน พี่นกกับน้องก้องบุรีรัมย์นี่เอาจะเอาชนะทางด้านน้องเก่งนะเพราะว่าทางด้านของพี่นกกับน้องก้องนี่ก็เดินสายเตะสม่ำเสมอนะครับ
เจ้าแซกเขียวระเบิด
ความจัดจ้านนี่ก็ไม่เบานะครับถ้าเสิร์ฟเปนี่กินยากนะครับเพราะว่าพี่นกนี่ก็เป็นตะกร้อเวทตัวยกนี่แน่นปักนะครับมาเตะพุทธบูชาเนี่ยโอ้นะถ้าไม่เด็ดจริงๆนะครับเอาชนะคู่นี้ไปยากเลยนะครับ น้องก้องนี่ก็เตะระเบิดเลยนะครับเตะนี่หมดสิเจียวนะครับถ้าไม่มีบล็อกนี่ก็ น้องเก่ง
เดี๋ยวจะขานอกน้องเตยแต่ว่า
เกี่ยวยากนะฮะ
โอ้ย
ถ้าเวทต้นๆก็ทีมชาติก็เกี่ยวยากนะเพราะว่าทางด้านน้อง
ได้ครับเพราะเสื้อใหม่
ก้องนี่เตะหนักนะครับ
ครับผม ขานอกออกตัวเลยครับ เอฟซีน้องเตยนะครับผมติดตามนะ
แต้มสิบต่อหนึ่งแล้วนะครับน้องตะเสิร์ฟไล่ด้านขวาหลุดอีกแล้วนะฮะ ขึ้นแทนไปเม็ดเดียวเกมนะครับสิบเอ็ดต่อหนึ่งแต้มนะครับ
เจ้าตากับเจ้าแซกนะครับ
เม็ดเดียวเกมนะครับ
โอ้สิบเอ็ดต่อหนึ่งครับ
สิบเอ็ดต่อหนึ่งเสิร์ฟ อืมนะกับที่จะวัดหัวเน็ตเลยนะครับ เอาแบบที่น้องแซกนี่ไม่ได้รับนะครับ
เข้าใจไหม
ฟอร์มของน้องแซกนี่ drop ลงไปเยอะเลยนะครับหลังจาก โควิด มารอบนี้นะครับ ไม่รู้ว่า ซ้อมหรือเปล่านะครับหรือยังไงนะครับ แต่ว่าคู่นี้ก็ถือว่าชิงรางวัลนี่ก็ พอประมาณนะครับพอได้เสียนะครับอยู่ที่ หกพัน บาทนะครับ
สิบเอ็ดต่อหนึ่งครับ
เม็ดเดียวเกมนะครับ สิบเอ็ดต่อหนึ่งแต้มนะโปกบมาแล้วนะฮะโปกบจะลงเตะกับใครเอ่ยนะครับ
โอ้โหเจ้า
คู่ต่อไปนะเสิร์ฟแตกหลุดนะเกมนะเป็นน้องตาเอาชนะไปได้สิบสองต่อหนึ่งแต้มนะครับอย่างขาดรอยนะครับเหนือความคาดหมายนะครับ
เรียบร้อยดีครับ
ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมทางเพจตะกร้อไฟเตอร์แล้วก็ทางช่อง YouTube ตะกร้อไฟเตอร์ด้วยนะครับถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับเวลาผมไลฟ์สดหรือว่าผมอัพคลิปใหม่ๆไปลงทางช่อง YouTube จะได้เข้ามารับชมนะครับ
ถูกต้องครับ
ขอจบการบรรยายคู่นี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ต้องไปเจอเมย์ครับ